ทุครครับพ้อมสดใจท่องทั่วไทยกระไรงานตัวยามเย็นครับแต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวอ้อยของไข่เหมือนเดิมครับตามมาครับว่าอ้อยของไข่เราไปทำความรู้จักกับเจ้าของอ้อยกันครับครับตามมาครับอ่าจ้าจ้าจอันนี้พี่ใเจ้าของอ้อยนะครับครับครับตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่สวัสดีครับอันนี้พี่ชื่ออะไรแนะนาชื่อหน่อยครับชื่อแป้งครับชื่อแป้งเราที่นี่ที่ไหนครับตาทองครับตาทอง อำเภออำเภอบ่อทองครับจังหวัดจังหวัดชลบุรีครับผมแล้วอันนี้อ่าคุณป้าปลูกอ้อยอ่าคุณป๊ะรู้จักอ่าสมแดงใครเป็นคนแนะนําครับคุณติ๊กครับอ๋อคุณติ๊กแล้วอันนี้อ้อยตรงเนี้ยเนื้อที่มันกี่ไร่ครับสองไร่กว่าครับสองไร่กว่าครับแล้วอ่ปีปีที่แล้วใช่ไหมอันนี้สองไร่กว่าเนี่ยคุณป๊ะฉีดสมแดงไปมีขวดครับไม่ถึงขวดครับไม่ถึงขวดเอ้าแล้วปุ๋ยนี่ใส่ใส่ที่ไก่คนเดียวครับ ขี้ไก่แล้วปุ๋นไม่ได้ใส่มามไม่ได้ใส่ครับโอ้โหพี่น้องเกษตรกรครับผมผมมาทึ่งนครับอันนี้เกษตรกรก็พูดเองนะครับขีดโสมแดงไปกี่ครั้งครับสามชาตครับสามครั้งครับแล้วใส่ขี้ไก่นี่ใส่เต็มร้อยไหมไม่เต็มครับไม่เต็มร้อยครับอ่าแล้วเนื้อที่ตรงนี้สองไร่เท่าไหร่ครับประมาณสองไร่หนึ่งงานครับสองไร่หนึ่งงานเดี๋ยวกวางจากปากอ่าคุณแปะนะครับอันนี้คุณแปะสองไร่หนึ่งงานเนี่ยคุณแปะตัดอ้อยไปได้กี่ตันครับ สาสิบหกตันครับอสองไร่กับอะไรนะสองไร่หนึ่งงานสองไร่กับหนึ่งงานครับตัดอ้อยได้สามสิบหกตันครับสามสิบหกตันแล้วผมอยากทราบว่าน้ำคุณอ่าคุณแฝ้เอาเอาสมแดงนี้มาฉีดกับอ้อยครับแล้วเข้าหีบในน้ำตาลวัดได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับสองเปอร์เซ็นต์ครับสิบสองเปอร์เซ็นต์สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือยันเกยันเกอเอานี้ยตลกไม่ใช่อ้อยที่ตัดไป เอาวางอ้อยของคุณแปะครับอ้อยเพื่อนบ้านครับพอไปส่งที่โรงน้ําตาลแล้วความหวานเี่ของยีแปะได้ยังไงครับผมได้ตันพันกว่าครับครับเราหนึ่งร้อยพันหนึ่งร้อยครับแล้วเพื่อนบ้านได้แปดร้อยครับยอดโอสุดยอดเลยครับโอสมแดงของเราสุดยอดจริงครับช่วยเกษตรกรได้ลดต้นทุนจริงๆิงครับอันนี้คำยืนยันจากย๊แ๊ะนะครับ อันนี้รู้จักกันมาประมาณน่าจะสามปีนะครับผมก็สามปีแล้วครับอันนี้ซีกันเลยครับก็ย่ปะผมอยากจะให้ยแปะนะครับให้คํายืนยันกับเกษตรกรว่าใช้สมแดงแล้วมันประหยัดต้นทุนยังไงได้ผลผลิตดียังไงครับจากเล็กน้อยครับเนี่ยครับมองต้องไหครับต้องถ้าผมฉีดสมแดงเข้าไปครับเด้อีกเจ็ดวันดูลาครับมันจะจุ่มลงอ๋อลาครับเดี๋ยวโทษนะครับเอามาดูมาดูอ๋อถ้าฉีดสมแดงในลากมันจะออก่างนี้ไหมตรงนี้มันจะลง โอ้จะมีลากออกคือผาีแดงไปเลยตรงตอนนี้จะมีมีอีกเจ็ดวันมาดูใหม่ลาบจะลงอ๋อปะอันนี้ครับก็โทษทีนะครับเพาะฉีดเอ่อเยาะแปะปีที่แล้วฉีดสมแดงไปสามครั้งครับจะรู้เลยว่าอ้อยเนี่ยมันจะแตกลากข้างบนเนี่ยลงดินแต่ปีนี้อันนี้อ้อยต่อสองใช่ไหมครับตอสองทำไมอ้อยถึงไม่มีเพราะ เขาทำเบอร์ผมหายติดต่อผมไม่ได้เขาก็จะบ้าอยู่แล้วเนี่ยดีผมมาปีวันนั้นก็ได้พลโอ้โหแกก็ได้มีโอกาสเอามาฉีดไออันนี้คุณแปะเพิ่งจะฉีดไปกี่วันครับสามวันครับสามวันเที่ยวเนี้ยนะครับผมแล้วอ้อยที่งามอย่างเงี้ยคุณแปะใส่ปุ๋ยรู้ปล่าครับไม่เคยใส่ไม่เคยใส่เลยครับฉีแต่ปีไก่ตีตั้งแต่ปีไกยครับแล้วปีนี้มาฉีดสมแดงครสามวันสามวันเพึ่งฉีดได้สามวันเลยนะครับ แล้วปุ๋ยเม็ดใส่ไปเพิ่งใส่สองวันปุ๋ยเม็ดสองใสไปสองวันนี้ครับใส่ที่ลูกครับลูคขึ้นครับครับต๊ะแต่บอกเที่ยวที่แล้วขี้ไก่อย่างเดียวครับใส่ก็พอได้ใส่ขี้ไก่ไม่เต็มร้อยครับชีสมแดง q u ิกอะมิโนนี่ครับนี่ตัวนี้ครับอ่าตะแป๊เถออนะครับชัดเจนครับเนี่ยตะแป๊ะฉีดไปสามเที่ยวแล้วอันนี้อ้อยที่ปลูกสองไร่กันหนึ่งงานครับ แล้วตักในส6ตันบรันความหวานคือ12คุณบริษัทพอรนะเ,นเอรนาแนบดับที่บริษัสมแดงมาเพื่อให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงครับโตตาดี่ใครรู้จักบบเราคนนั้นโชคดีบบสมแดงร,รู้จักไม่รู้รจนโอ้โห